ตอบคอมเมนต์นี้นะคะ ขอถามหน่อยค่ะ ครบหนึ่งร้อยเหรียญแล้ว มันไม่ชำระให้จะต้องทำยังไง อย่างแรกนะคะ น้ำฝนต้องอธิบายว่าเมื่อเราครบหนึ่งร้อยเหรียญเดือนนี้เนาะ แล้วระบบเขาจะตัดยอดให้ ประมาณสิ้นเดือนนะคะ หลังจากนั้นอีก ยี่สิบเอ็ด วันหลังจากนั้นนะคะ ก็คือเดือนถัดไปนั่นเองเขาถึงจะโอนยอดมาให้เรานะคะ ถ้าเกิดว่าระบบธนาคารของเราที่เราได้ลงธนาคารไว้แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรเราก็จะได้รับโอนยอดหนึ่งร้อยเหรียญตรงนี้แน่นอนนะคะ ส่วนคนที่ Facebook ขึ้นว่าชำระแล้วแต่ไม่สามารถ เงินเข้าบัญชีได้อาจจะมีปัญหาที่ทางระบบธนาคารนะคะ อันนี้น้ำฝนเคยทำคลิป บอกไว้หลายคลิปแล้วนะคะ ทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ อันนี้คือเกี่ยวกับยอดเหรียญนะคะ ถ้าครบหนึ่งร้อยเหรียญเดือนนี้ เดือนถัดไปนะคะ เขาถึงจะโอนยอดให้เรานะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มสีฟ้าหรือแพลตฟอร์มสีแดง หลักการเหมือนกันเลยนะคะ ถ้ายอดไม่ครบตามที่เราได้กำหนด หนึ่งร้อยเหรียญ แต่ว่า ของแพลตฟอร์มสีฟ้านะคะ เขาได้สามารถตั้งค่าได้ว่าเราเลือกขั้นต่ำ เท่าไหร่ ยี่สิบห้า เหรียญ มันจะมีให้เลือก ยี่สิบห้า เหรียญกับ หนึ่งร้อย เหรียญ ถ้าเกิดว่าเราทำยอดได้ ยี่สิบห้า เหรียญในเดือนนี้ เดือนถัดไปเขาก็จะโอนให้เรา โดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้อาจจะได้เร็วหน่อยเนาะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าถ้าถามว่าได้หนึ่งร้อยเหรียญแล้วทำไมยังไม่ได้ คือจะไม่ได้ทันทีของเดือนนั้นนะคะ เราจะได้อีก ยี่สิบเอ็ด วัน ถัดมาเราถึงจะได้รับเงินนะคะ ก็ สู้ๆนะคะ ยังไงก็ทำถึงหนึ่งร้อยเหรียญแล้ว ดีใจด้วยนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยเหรียญก็สู้ๆต่อไปเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวสะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะครบหนึ่งร้อยเหรียญเอง สำหรับคลิปนี้ถ้าเห็นว่า คลิปดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำฝนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ